นายธนวัฒน์ พลวิชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย และประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย เปิดเผยผลสำรวจการใช้จ่ายของผู้บริโภคในช่วงเทศกาลตรุษจีน ปี 2566 ว่า การจับจ่ายใช้สอยของประชาชนจะคึกคักมากกว่าปีก่อน คาดว่าจะมีเงินสะพัดมูลค่ากว่า 45,000 ล้านบาท สูงสุดในรอบ 3 ปี ทั้งนี้การที่ประชาชนมีการจับจ่ายมากขึ้น ส่วนหนึ่งมองว่าเศรษฐกิจฟื้นตัวดีขึ้น ธุรกิจเริ่มมีกำไร มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากภาครัฐ
ถ้าถามว่าแล้วมันคึกคักไหมคำตอบคือคึกคักมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะลงภาพพาดหัวก็ต้องบอกว่าตรุษจีนปีนี้คึกคักสุดในรอบ 3 ปี บรรยากาศนั้นคึกคัก เพราะว่ากลุ่มตัวอย่างบอกว่าก็คึกคักเหมือนปีแล้วอะไม่ลดลงหรอกนะครับ อีกกลุ่มนึงบอกคึกคักมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาพร้อมจ่ายเงิน แต่ระมัดระวังในการซื้อของเท่าที่จำเป็น แต่เชื่อว่ามันคึกคัก พอเชื่อว่าคึกคักเนี่ยถามว่าใช้เงินเท่าไหร่ก็ 45,000 ล้านบาท สูงสุดในรอบ 3 ปี นับตั้งแต่ปี 64 65 และปีนี้ 66 นั้นใช้จ่ายมากสุดนะครับ
ส่วนการเปิดรับนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากจีน ประชาชนส่วนใหญ่ไม่กังวลว่าจะส่งผลกระทบต่อการจับจ่ายและเศรษฐกิจ โดยระดับความกังวลต่อปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ต่ำสุดในรอบ 4 ปี ขณะที่กรมการค้าภายในยืนยัน ปริมาณผักและผลไม้ในช่วงเทศกาลตรุษจีน มีสินค้าเพียงพอ สินค้าบางชนิดราคาปรับลดลง โดยนายอุดมศรีสมทรงรองอธิบดีกรมการค้าภายในเปิดเผยภายหลังติดตามสถานการณ์ผักและผลไม้ในช่วงเทศกาลตรุษจีน ณ ตลาดสี่มุมเมืองและตลาดไทยจังหวัดปทุมธานีว่า ทั้งสองแห่งมีประชาชนมาจับจ่ายซื้อสินค้าอย่างคึกคัก ราคาผักส่วนใหญ่ปรับขึ้นเล็กน้อยเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมา แต่ราคาผักและผลไม้หลายชนิดปรับลดลงจากช่วงเทศกาลปีใหม่ ทั้งนี้ได้กำชับพาณิชย์จังหวัดให้ตรวจดูการปิดป้ายแสดงราคาการซื้อขายผักและผลไม้และดูราคาให้สอดคล้องกับแหล่งผลิต หากไม่ปิดป้ายแสดงราคาสินค้า มีโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือมีการฉวยโอกาสขึ้นราคาในช่วงเทศกาลตรุษจีน มีโทษจำคุก 7 ปี ปรับ 140,000 บาท หรือทั้งจำและปรับ หากประชาชนผู้บริโภคพบเห็นการขึ้นราคาโดยไม่มีเหตุสมควร สามารถแจ้งได้ที่สายด่วน กรมการค้าภายใน 1569 หรือสำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศ รัชตะ สุขสุภชัย รายงาน